ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่นกำลังอยู่ในจุดวิกฤตที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี และมันอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคนธรรมดาได้เลย แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันเริ่มน่าสนใจจริงๆ ปักกิ่งได้ออกคำเตือนอย่างเป็นทางการให้พลเมืองชาวจีนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นโดยอ้างถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัย แต่เบื้องหลังนั้นกลับเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคำพูดของผู้นำญี่ปุ่นที่แสดงการสนับสนุนไต้หวันในเมื่อคุณอาจคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องพูดคุยทางการทูตแต่มาดูกันว่ามันพัฒนาไปถึงไหน แล้ว ลองนึกภาพดูสิ ความตึงเครียดระหว่างสองมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกกำลังยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่ง และคราวนี้มันไม่จำกัดอยู่แค่การประชุมทางการทูตเท่านั้น แต่ยังลุกลามไปถึงภาคการท่องเที่ยวที่สำคัญมากสำหรับเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ จีนได้ประกาศเตือนประชาชนชาวจีนให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นโดยระบุว่ามีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขา แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าคำเตือนนี้แท้จริงแล้วเกิดจากความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อคำพูดของนางสาวซานาเอะทาคาอิจินายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นเธอได้กล่าวต่อรัฐสภาของประเทศ ว่าหากจีนตัดสินใจใช้กำลังโจมตีไต้หวันญี่ปุ่นอาจพิจารณาสนับสนุนด้วยกำลังทางทหารเพื่อช่วยเหลือไต้หวันโดยอ้างถึงสิทธิในการป้องกันตนเองร่วมกันซึ่งในทางปฏิบัติหมายถึงการร่วมมือทางกลาโหมเพื่อรักษาความมั่นคงในภูมิภาค คำเตือนนี้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากทั้งกรุงโตเกียวและปักกิ่งได้เรียกเอกอัครราชทูตของกันและกันเข้าพบเพื่อประท้วงต่อคำกล่าวของผู้นำญี่ปุ่นคนใหม่นี้สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน WeChat โดยระบุชัดเจนว่าคำพูดที่ยั่วยุอย่างเห็นได้ชัดของผู้นำญี่ปุ่นนั้นได้ทำลายบรรยากาศการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศอย่างรุนแรงและยังเตือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันก่อให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญต่อความปลอดภัยในชีวิตของชาวจีนที่อยู่ในญี่ปุ่น พร้อมทั้งขอให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังญี่ปุ่นในช่วงเวลาอันใกล้นี้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้อยู่แค่ในวงการผู้นำเท่านั้น แต่กำลังเริ่มส่งผลกระทบจริงต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักสำคัญของเศรษฐกิจทั้งสองชาติลองคิดดูสิญี่ปุ่นเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนมานานแล้วแต่ตอนนี้คำเตือนแบบนี้คงทำให้หลายคนต้องคิดทบทวนแผนการเดินทางและอาจส่งผลให้อุตสาหกรรมนี้ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนในประเด็นไต้หวันนั้นจีนแผ่นดินใหญ่ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไต้หวันเป็นดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเองและไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ในการใช้กำลังเพื่อยึดคืนกลับมาในขณะที่ญี่ปุ่นยังคงยืนหยัดในจุดยืนเดิมของกรุงโตเกียวโดยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะอยู่ห่างจากไต้หวันเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรจากเกาะที่ใกล้ที่สุดก็ตามซึ่งพอจะนึกภาพได้เลยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขนาดนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพของภูมิภาคใกล้เคียง อย่างไรก็ตามแม้จะมีแรงกระเพื่อมทางการทูตที่รุนแรงเช่นนี้นางสาวทาคาอิจิยังคงยืนยันว่าตนจะไม่ถอนคำพูดนั้นและชี้ว่ามันสอดคล้องกับนโยบายที่ญี่ปุ่นมีมาแต่เดิมแต่เธอจะพยายามหลีกเลี่ยงการลงรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะหน้าในอนาคตเพื่อไม่ให้ความตึงเครียดยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีก และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป ตามธรรมเนียมที่ผ่านมาผู้นำญี่ปุ่นหลายคนก่อนหน้านี้มักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงบทบาทของญี่ปุ่นในการป้องกันไต้หวัน โดยตรงเพื่อรักษาความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์หรือที่เรียกว่า strategic ambiguity ซึ่งหมายถึงการไม่ประกาศชัดเจนว่าจะทำอะไรในสถานการณ์เฉพาะเพื่อสร้างความไม่แน่นอนให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดก่อน เหมือนกับที่สหรัฐอเมริกาก็ทำเช่นกัน โดยไม่เคยประกาศชัดว่าจะส่งทหารเข้าปกป้องไต้หวัน หรือไม่แต่คราวนี้คำพูดของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกลับแตกต่างออกไป และนั่นเองที่จุดชนวนให้เกิดความขัดแย้ง แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่าง คุณคิดอย่างไรกับการที่ญี่ปุ่นเลือกที่จะเปิดหีบในเรื่องนี้ มันจะเป็นการปกป้องเสถียรภาพภูมิภาค หรือกลับกลายเป็นการยั่วยุให้จีนหันมาจู่โจมไต้หวันมากขึ้น บางคนอาจมองว่าจีนมีสิทธิ์เต็มที่ในการเรียกร้องไต้หวันกลับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีน แต่คนอีกกลุ่มอาจเห็นว่าญี่ปุ่นกำลังทำถูกแล้วในการสนับสนุนประชาธิปไตยและอิสรภาพของไต้หวันเหมือนกับที่สหรัฐสนับสนุนมาหลายสิบปี แต่เฮ้ยนี่มันอาจก่อให้เกิดสงครามได้นะ คุณเหนอได้กับจุดยืนของญี่ปุ่นหรือเปล่า หรือคิดว่าจีนควรมีสิทธิ์เหนือกว่าในเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากได้เสียงจากทุกฝ่ายเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกัน ที่มา Channel New Asia เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot channelnews dot com slash east asia slash china tales citizens or japan travel after pm talk ไต้หวัน remarks ห้าสี่หกเก้าหนึ่งแปดหก คลิกอ่านข่าวเกี่ยวกับจีนเพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th tag ยี่สิบห้า e ศูนย์ ยี่สิบห้า บี แปด เอ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ยี่สิบห้า e ศูนย์ ยี่สิบห้า บี แปด ยี่สิบห้า บี ห้า ยี่สิบห้า e ศูนย์ ยี่สิบห้า บี แปด เอ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า